สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูที่ดินที่คลอง4ตะวันตกคลองหลวงปทุมธานี ถนนเส้นนี้คลอง4ตะวันตกซอย 25 ค่ะ ถนนกว้างประมาณ 5 เมตร จากปากซอยเข้ามาถึงที่ดินประมาณ 500 เมตรค่ะ และจากถนนคลองหลวงถึงที่ดินประมาณ 3.5 กิโลเมตรค่ะ ที่ดิน 1 ไร่ ไฟฟ้าประปาถึงค่ะ ที่ดินกว้างประมาณ 32 เมตร ลึกประมาณ 55 เมตร ความลึกถึงประมาณต้นไม้ข้างหน้าค่ะ ภายในที่ดินเป็นร่องสวนเก่านะคะ ที่ดิน 1 ไร่ คลิปนี้มาแบบเร็วๆ สั้นๆนะคะ